เหรียญครุฑ ครุฑบาท 17 ค่ะ เหรียญครุฑบาท 17 รับซื้อเหรียญละ 20 บาทนะคะ เหรียญครุฑบาท 17 เป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟอยู่ในเหรียญเดียวกันค่ะ เหรียญครุฑบาท 17 รับซื้อเหรียญละ 20 บาท เหรียญครุฑตรง ปี 2525 รับซื้อ 20 บาท เหรียญครุฑเฉียงค่ะ ครุฑเฉียง 2522 และ 2520 รับซื้อเท่ากันนะคะ เหรียญละ 10 บาท อันนี้เหรียญครุฑ ครุฑตรงครุฑเฉียง ครุฑเฉียงปี 2520 รับซื้อเหรียญละ 10 บาท ทุกคนใครที่จะส่งเหรียญมาขายป้านาถนะคะ อย่าเอาเทปปิดแบบนี้มานะ เทปเขาโดน เนี่ยถ้าไปโดนความร้อนนะ จะละลายติดเลยแหละ จะแกะลำบากเลยนะคะ ถ้าไปโดนอุณหภูมิร้อนๆ อันนี้ยังพอแกะได้อยู่ เพิ่งจะติดมาใหม่ๆ ถ้าติดไว้นานๆนะ จะแกะยากมาก แล้วเขาก็จะละลายติดเหรียญด้วยนะคะ เหมือนกับที่อัลบั้มอะใส่เหรียญเคยเห็นไหมที่เขาเขียวอะนะ เหรียญเขียวอะเหรียญเสียเหรียญเป็นสนิมเขียวหมดเลย เพราะว่านี่แหละค่ะ เขาเป็นยาง แล้วเขาก็ติดนะคะ ถ้าใครจะส่งมานะ อย่าติดแบบนี้นะคะใส่เอากระดาษห่อมาก็ได้ค่ะ กระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษเขียนหนังสือสมุดที่เลิกใช้แล้วอะที่ไม่ได้ใช้แล้วห่อมาได้เลยค่ะนะคะ อย่าเอาพันเทปแบบนี้ ห่อแล้วก็เอาเทปพันที่กระดาษค่ะ อย่าพันที่เหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญครุฑ ครุฑเฉียง ครุฑเฉียงนะคะ จะมี222และ20จริงๆเขามี24ด้วยนะคะ แต่ป้านาถยังไม่เคยเจอ เนี่ยตรงพศนี่ค่ะ2524เหรียญนั้นแพงค่ะ มีราคาแพง มีราคาแพงหลักหมื่นนะคะ2524แต่ยังไม่เคยปรากฏเจอเหรียญจริงนะคะ เห็นแต่ในคู่มือในเหรียญจริงป้านาถยังไม่เคยเจอ แต่เคยเห็นเขามีขายกันอยู่อะมีรูปถ่าย เนี่ยนะคะ เทปแบบนี้อย่าติดมาเด้อทุกคน เหรียญ5 บาท ครุฑตรง เหรียญ5 บาทครุฑตรงปี 2525 ที่เหรียญนะคะเขาระบุปีว่า 2525 นะคะ แต่จำนวนผลิตจริงอ่ะจะอยู่ที่นกวายุภักษ์นกวายุภักษ์อยู่ใต้คำว่าบาทเนี่ยค่ะ จะส่องตรงนี้นะคะ ใช้กล้องส่องดูจะมี 25 26 27 28 29 ค่ะ ปี 25 จะราคาอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 900 25 26 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 400 500 ประมาณนั้น 27 ค่ะจะหายากสุด27จะแพง นะคะดูตรงนี้ค่ะ28 29ราคาธรรมดาทั่วไปจำนวนผลิตเยอะ นะคะ25 26 27 28 29 25 26 27ราคาแพงนะคะ3พศนะคะดูตรงนี้ปีกแรกจะเป็นเลข2นะคะปีกหลังนะคะจะเป็น5 6 7 8 9แต่ไม่ได้มองไม่เห็นแล้วค่ะ อันนี้บอกตาม ลักษณะของเหรียญค่ะว่ามีเหรียญแบบนี้ด้วยแบบนี้ด้วย นะคะก็ลองไปส่องกันดูสนุกสนาน แต่ครุฑ ทุกครุฑทุกแบบนะคะเขาจะมีพิเศษทุกรุ่นน่ะนะคะทุกพิเศษอย่างรุ่นนี้ค่ะเหรียญบาทวัด เหรียญบาทวัดพิเศษเขาก็จะมีพระเศียรเล็กมีบาง เหรียญนะคะเขาก็จะมีปนอยู่พระเศียรเล็กพิเศษไปนะคะบาทวัดคือมีพิเศษคือพระเศียรเล็กราคาแพงลักษณะประมาณนี้ก็ประมาณ 2,000 3,000 บาทนะคะ เหรียญบาทวัดพระเศียรเล็กพอมาเหรียญครุฑเฉียงครุฑเฉียงปกติที่เราเคยเห็นทั่วไปก็จะเป็น22และ24 22และ20ใช่ไหมคะเขาก็จะมีพิเศษอีกคือปี24เห็นไหมคะทุกรุ่นเขาจะต้องมีอะไรที่แบบพิเศษ24ปี24นี่แพงมากค่ะหลักหมื่นหลายหมื่นนะคะ24ครุฑเฉียงเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะเหมือนกันทุกอย่าง เหมือนกันแบบปกติทุกอย่างเนี้ยแต่จะเป็นพศเนี่ยค่ะ2524ป้าได้ยังไม่เคยเจอนะคะ ครุฑตรง ครุฑตรงบอกยังครุฑตรงครุฑบาท17ครุฑบาท17นี่เขาจะมีอีกพศหนึ่งนะคะเป็นพศ15 2515อันนั้นก็จะแพงค่ะหลักหมื่นหลักแสนเหมือนกันเห็นไหมคะแต่ละรุ่นเขาก็จะมีอะไรที่แบบนอกเหนือพิเศษออกไปส่วนเหรียญ ครุฑตรง2525เขาก็จะมีพิเศษตรงนี้25 26 27 28 29มีโค้ดค่ะเขาเรียกโค้ดนะคะมีโค้ด แยกออกไปก็ราคาก็หลายร้อยบาทแต่ละเหรียญนะคะ2อันนี้บอกไปแล้วพิเศษคือ24อันนี้บอกไปแล้วพิเศษก็คือ25 26 27แล้วมีอะไรอีก มีอะไรพิเศษอีกอ๋อมีอันนี้ตราแผ่นดิน1 บาทตราแผ่นดินที่ ยอดชฎาตรงยอยักษ์อันนี้ก็ราคาหลักหมื่นหลักแสนเหมือนกันอันนั้นเขาก็มีจริงนะคะ มี บาทนี้บอกไปแล้วพระเศียรเล็กราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 2,000 3,000 บาท ทุกรุ่นนะคะจะต้องมีพิเศษนะคะจะต้องมีที่นอกเหนือจากปกติจะต้องไม่ปกติอะค่ะจะต้องเป็นเหรียญผลิตน้อยหายาก นะคะ ผลิตน้อยหายาก เป็นที่เล่นหาของนักสะสมอะค่ะเป็นเสน่ห์ของเหรียญแต่ละเหรียญแต่ละรุ่นเนาะ ค่ะ อย่างเหรียญบาทหงส์ก็จะมีพู่สั้นพู่ยาว มีเนื้อเกิน เหรียญบาทวัดก็มีแยกออกไปคือพระเศียรเล็กค่ะ เหรียญบาทตราแผ่นดิน 2505 ก็จะมีตรงยอยักษ์ค่ะ หัวชฎาตรงยอยักษ์ เหรียญ 5 บาทครุฑตรงก็จะมีโค้ด 25 26 27 28 29 เหรียญ 5 บาทครุฑเฉียงก็จะมีพ.ศ. ปกติที่เราเห็นกัน 22 และ 20 นะคะ แล้วก็จะมี พ.ศ. 24 ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เหรียญของความพิเศษของแต่ละรุ่นเหรียญจะมีหมดนะคะ หยิบเหรียญรุ่นไหนมาก็จะมีพิเศษทุกรุ่นนะคะ จะมีแบบนอกเหนือไปจากปกติอะค่ะ ที่ไม่ปกตินะคะ อันนี้ป้านาถเตือนบอกแล้วบอกอีกเนาะ อย่า <laughs> ต้องพูดเยอะหน่อย อย่าห่อ อย่าเอาเทปห่อมานะ ห่อกระดาษอะไรมาก็ได้ ห่อกระดาษมาแล้วก็เอาเทปพันติดกระดาษนะคะ ไม่เปลืองเทปด้วย กระดาษอะไรก็ห่อได้ค่ะ แต่อย่าเอาเทปติดกับเหรียญนะคะ เหรียญครุฑเฉียงนะคะ รับซื้อ 20 บาท ขออภัย เหรียญครุฑเฉียงรับซื้อ 10 บาท เหรียญครุฑ 17 รับซื้อ 20 บาท ครุฑตรงรับซื้อ 20 บาท ครุฑเฉียงรับซื้อ 10 บาท 1 บาทตราแผ่นดินรับซื้อ 4 บาท โอเค ก็ตามนี้หมดแล้วอ่ะ แล้วมาทวนอันนี้อีกรอบนึงนะคะ เหรียญนี้นะคะ เขียนมาบอกว่าลูกเสือโลกไม่ใช่นะคะ เหรียญนี้ไม่ใช่ที่รับซื้อลูกเสือโลกจริง แต่ไม่ได้รับซื้อนะคะ 10 บาทสองสีค่ะ ที่รับนะคะ คือนิกเกิลแบบนี้นะคะ ลูกเสือโลกนิกเกิลนะคะ ป้านาถเน้นย้ำว่านิกเกิลนะคะ นิกเกิลแบบนี้เป็นสีขาวๆล้วนๆเลยอะค่ะ ถ้าอย่างนี้เรียกสองสีนะคะ แบบนี้ไม่เป็นราคารับซื้อนะคะ ที่เขาเล่นกันคือแบบนี้นะคะ เข้าใจตรงกันนะคะทุกคน